สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมานำเสนอภาพแมลงน้ำของผมแบบเป็นอัดเสียงครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นภาพของตัวอย่างแมลงดานาสวนที่ผมเป็นคนเก็บเองภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ และภาพทั้งหมดนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายใต้กล้องจุลทรรศน์ของคณะเกษตร สาขากีฏวิทยาครับ มีทั้งภาพสวย ภาพสีส้ม ภาพเงา ภาพที่สวย แล้วก็ภาพที่ผิดพลาดทั้งหมดครับ อ๋อ ลืมบอกไปครับ อันนี้เป็นของวิทยาเขตบางเขนนะครับ โดยจะเป็นภาพในส่วนด้านบนลำตัวทั้งหมด และก็จะมีภาพแถมเป็นภาพใต้ลำตัวนะครับ